เอาเลยนะครับ ตอนนี้ก็พัสดุก็มาส่งมาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ ไม่หาอันนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา unbox ก่อน โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ เราให้ดูไปทีละอันนี้ก็จะเป็นที่จับมั้งถ้าจำไม่ผิด อันนี้มีที่ชาร์จแบตนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้ อะไรเนี่ยอาจารย์ อันนี้น่าจะเป็นใบเหล็กนะครับ เป็นรูป
มีใบ
กงจักรหนึ่งอัน สองอัน อันนี้ค่ะ นี่เดาก่อนนะ ใบพลาสติกให้ มีใบพลาสติกมาให้ดู อันนี้เลยให้ดูคร่าวๆก่อน มีใบพลาสติกด้วย แล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่งก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็น่าจะเป็นคู่มือนะครับ นี่นะครับ คู่มือการใช้งาน นี่ครับ ใบพลาสติก รีวิวการใช้ให้ดูแล้วกัน แต่ว่าชาร์จแบตทิ้งไว้ก่อนหนึ่งคืน
อ่ะอันนี้ก็ก็คือเดี๋ยวเราจะประประกอบ คือไม่น่าจะประกอบอะไรได้มั้ง คือตัวนี้น่าจะเป็นตัวกดอะเปิดสวิตช์แบบให้ตัดอะกดแล้วก็อ่าเป็นยังไงนี่ผมยังไม่ใส่ถ่านนะถ่านใส่ตรงตูดนะ และตรงเนี้ยผมว่ามันน่าจะเขาจะยื่นได้เห็นไหมครับ ยื่นได้ขนาดนี้คือความความยาวทั้งหมดนี่ยาวยาวมากเหมือนกันนะ ยาวประมาณหนึ่งเมตรและตัวนี้เป็นตัวใส่ใบนะครับ ปรับองศาได้นะครับ นี่ สามารถตัดอย่างนี้ได้ แล้วก็ตัดอย่างนี้ได้ เอาคว่ำได้เก็บได้โอเค นี่คือเวลาเปลี่ยนใบ เวลาเปลี่ยนใบนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะให้ดู เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นใบเหล็กแล้วกันเอาให้มันสองใบเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใบนี้ อันนี้เป็นใบที่เหมือนที่เขาตัดหญ้าทั่วไปมากกว่าแต่เล็กกว่านี้นะครับ คือแบบง่ายมากเลยอ่ะ น่าจะแบบว่าผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้อะไรเงี้ยนะครับ คิดว่านะครับหมายว่า อ่า วิธีเปลี่ยนใบเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เห็นไหมข้างในก็จะเป็นมอเตอร์ แต่เราจะไม่ เราจะไม่ให้ดูมอเตอร์ข้างในครับนี่มันเป็นอย่างนี้เห็นไหม ก่อนที่เราจะใส่ก็เอาฝาครอบครอบแบบนี้ ฝาครอบครอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันจะเป็นเป็นครึ่งวงกลมเห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนๆ เราก็เอาไปใส่แบบนี้ นี่ โอ้โห พอใส่อันนี้เสร็จแล้วรู้สึกว่ามันโหดมากเลย ระวังบาดมือนะครับ นี่ โอเค ขันพอตึงมือนะครับแบตใส่ข้างหลังข้างล่างครับ กดให้ดังคลิกนะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบก่อน เฮ้ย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 เด็กๆ อย่าไปใกล้ใบมีดนะ นิ้วขาดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปกำจัดหญ้าด้วยกัน ได้เลย เอาเลยนะครับ ตอนนี้มืดหน่อยนะครับ อันนี้นะครับก็คือสวนข้างหลังนะครับหญ้ามันขึ้นรกมากเลยนี่
ในหญ้าเป็นส่วน
เดี๋ยวจะให้เดินดูเลยนี่ ของแท้เลย เห็นไหมครับ หญ้าจะขึ้นรกมากๆเลย เพื่อนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดหญ้า โดยใช้เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะกี้ได้ลองเทสไปแล้วเนี่ยเราอยากจะอยากรู้ว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยเท่านี้ มันจะสามารถใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับผมว่าแล้วมันจะตัดแต่มันตัดตัดได้ไหมแม่จันอยากจะลองตัดไหมข้างหลังเราเห็นไหมนะ นี่เลยนี่เลยเห็นไหมเราจะตัดตรงนี้นะครับ
จิบจิบ
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้เริ่มจากแม่จันก่อนแล้วกัน เอาเลยนะครับเดี๋ยวถามความรู้สึกแม่จันก่อนนะครับใช้เครื่องแล้วเนี่ยแม่จันรู้สึกมันเป็นยังไงมันเบาไหมหรือว่ามันยังไง
มันปวดแขน มันปวดแขน มันต้องกำไอ้ตัวเนี้ย
ต้องกำตลอด
มันต้องกำตลอด
มันล็อกได้ไหมอ่ะล็อกไม่ได้
ล็อกไม่ได้ ไอ้ตัวเนี้ยเราเอาสูงเกินไปอยู่ประมาณเนี้ยพอดี
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะเป็นตาผมนะมาดูกันแล้วกันครับว่าการใช้งานจริงมันเป็นยังไงนะครับที่ใช้ไปของเวลาของแบตเตอรี่กับเวลาตัดหกนาทีสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราจะเอามารวมกันกับของผมว่าแบตเตอรี่มันจะหมดตอนไหนนะครับโอเคปะ เอาแล้วนะครับผมก็ได้ทำการ ตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ เอา แบตหมด กี่นาทีก็ไม่รู้ เนี่ยครับ เกลี้ยงอยู่นะ เกลี้ยงอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวให้ผมจะให้ส่องดูอย่างนี้ดีกว่า นี่นะครับตอนนี้ก็ นี่คือผลงานของเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของเรานะครับ ดูครับ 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 อันนี้มันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าดีกว่า นะ ว่าเราดูตอนเช้าดีกว่าว่ามันเป็นไง
The next morning. The next morning.
อ่าและนี่นะครับก็คือสภาพที่ผมตัดไปเมื่อคืนนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ
Wow.
อันนี้เราจะถ่ายแบบพาโนรามาให้ดูแล้วกันนะครับ
The next day. The next day.
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เราได้ทำการตัดหญ้าข้างหลังบ้านไปแล้วนะครับ ก็แบตเตอรี่เครื่องตัดหญ้าเราก็ยังเหลือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันยังตัดดีอยู่ไหมนะครับ
คือว่า
ไปเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของเรานะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับสำหรับสเปคนะครับ ผมต้องขอบอกว่าตอนจับเวลาเมื่อกี้นะครับ เราแบตเตอรี่หมดใช่ไหมพี่โต้
แบตเตอรี่ที่เขา
แบตหมด กี่นาทีก็ไม่รู้
แบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมชาร์จไฟได้ สิบสอง โวลต์นะครับ เมื่อกี้ผมได้ทดลองใช้ไปแล้วโดยประมาณคร่าวๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ใช้งานได้ประมาณชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ น่าจะใช้ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ไม่น่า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 ถึง สามสิบ นาที น่าจะ ยี่สิบห้า นาทีได้ทำไปนะครับ แล้วก็มอเตอร์ครับ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมแต่ขอแนะนำว่าไอตัวเครื่องตัดหญ้าตัวนี้มันไม่เหมาะกับการที่จะไปตัดงานหนักๆนะมันจะเหมาะสำหรับงานที่ตัดหญ้าในบ้านนะครับหญ้าขนาดเล็ก
ครับแต่ก็ มันจะตัดแบบว่า
กิ่งไม้ตกแต่งกิ่งไม้ได้นิดๆหน่อยๆนะสะดวกนะครับ
ครับแต่
พับเก็บได้นะครับผม
แล้วก็ดูแล
ส่วนใบนะครับ ใบก็ทั้งสามใบนะครับ ก็จะมีใบเลื่อยวงเดือนนะครับผม ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการตัดแต่งกิ่งไม้นะครับพุ่มหนาๆใบมีดโลหะสแตนเลสครับเหมาะสำหรับการตัดหญ้าวัชพืชพุ่มไม้ขนาดเล็กนะครับผมแล้วใบมีดพลาสติกครับเหมาะสำหรับการตัดหญ้าแบบว่าที่อยู่ใกล้ๆกับท่อใช่ไหมพี่โต้พลาสติกเนี่ยตัดหญ้าได้แต่พอไปโดนท่อท่อก็ไม่แตกนะครับ
เป็นใบนะครับ ก็ ใบ เวลา
ก็เป็นการ safety ไว้ในตัวนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันได้ครับ ผมซื้อมานี่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่า
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย